สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ การศึกษากระบวนการควบคุมคุณภาพของชิ้นงานนะครับ ข้อต่อตรงเกลียวนอกครับ โดยมีสมาชิกทั้งกลุ่มดังนี้ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพลนคเนศครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายนพพรจันทบุตรครับ
สวัสดีครับผมนายภาสวุฒิ กุณฑลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลิสาสมานหนับค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณพลคำชายครับ
ครับโดยนำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิติวัฒน์กิติกาญจนฐานนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นแบบชิ้นงาน แบบฉายนะครับ แบบภาพฉายนะครับ โดยจะมีเกลียวอยู่ด้านนอกนะครับ เป็นข้อต่อตรงเกลียวด้านนอกครับผม ครับอันนี้จะเป็นจุดเด่นจุดด้อยนะครับ จุดเด่นจะมีทั้งหมดสี่ข้อครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ความคงทนและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมครับสองครับ ราคาไม่แพงสามครับ ความหลากหลายในการใช้งานครับสี่ครับ ความทนทานต่อการใช้งานทรัพยากรน้ำครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการผลิตชิ้นงานข้อต่อตรงเกลียวนอกครับผม โดยข้อที่หนึ่งครับ เป็นการเริ่มกระบวนการผลิตครับสองครับ เตรียมวัสดุวัตถุดิบครับสามครับ ผสมผง พี วี ซี ครับสี่ครับ ฉีดขึ้นรูปห้าครับ รอชิ้นงานเย็นตัวหกครับ ตัดคีบชิ้นงานส่วนเกินออกครับเจ็ดครับ ตรวจสอบชิ้นงานแปดครับ เสร็จสิ้นกระบวนการทำงานทั้งหมดครับผม นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายสี่จุดวัดนะครับ โดยจุดละร้อยตัวครับผม จุด A ครับ มีขนาด สิบสามจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรครับ จุด B ครับ มีขนาด สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก มิลลิเมตรครับ จุด C ครับ มีขนาด ยี่สิบแปดจุดแปดสี่ มิลลิเมตรครับ จุด D ครับ มีขนาด หกจุดสามสี่ มิลลิเมตรครับ จุด E ครับ มีขนาด ยี่สิบแปดจุดสี่แปด มิลลิเมตรครับ จุด F ครับ มีขนาด ยี่สิบสองจุดสามสี่ มิลลิเมตรครับ จุด G ครับ มีขนาด สามจุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตรครับ จุด H ครับ มีขนาด สิบแปดจุดหกสี่ มิลลิเมตรครับ จุด I ครับ มีขนาด สามสิบหกจุดสองศูนย์ มิลลิเมตรครับ จุด J ครับ มีขนาด ห้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ มิลลิเมตรครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะ สาม จุดวัดนะครับ โดยจะเป็นของข้อต่อตรงเกลียวนอกนะครับ มีทั้งหมด สาม จุดนะครับ มีจุด C จุด F และจุด J ครับผม
ครับในส่วนของข้อต่อมานะครับ เป็นส่วนของใบตรวจสอบชิ้นงานนะครับ โดยรายละเอียดนี้จะยังไม่ได้ใส่ของค่าชิ้นงานเข้าไปนะครับ โดยส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของแบบงานครับที่ต้องใส่เข้าไปในใบตรวจสอบครับ ในส่วนของที่สองก็จะเป็นในส่วนของชื่อผู้ผู้ตรวจนะครับ แล้วก็ในส่วนของจำนวนของชิ้นงานครับ ในส่วนของที่สามก็จะเป็นลักษณะของชิ้นงานนะครับ ก็จะมีในส่วนของชิ้นงานที่มีรอยคีบหรือรอยแตกนะครับ หรือรอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ในส่วนที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของรายการตรวจสอบครับ โดยมี สิบ จุดนะครับในการตรวจสอบ โดยเรียงจาก A B C จนถึง J ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าพิกัดความเผื่อครับ ใบตรวจสอบต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ได้ใส่ของค่าชิ้นงานเข้าไปในใบตรวจสอบแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยส่วน ของค่าพิกัดความเผื่อมีค่าบวกลบอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ความสำคัญในการเลือกจุดมาวัดทั้ง สาม จุดนะครับ ก็จะเป็นในจุดของ A F แล้วก็ G นะครับ โดยกำหนดมาตรฐานในไว้อยู่แล้วนะครับ หากการผลิตเนี่ยมีขนาดที่เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปนะครับ ก็จะไม่สามารถสวมเข้ากับข้อต่อของท่อ พี วี ซี ได้ครับ ในส่วนต่อมานะครับจะจะเห็นได้ว่าจากข้อที่เจ็ดนะครับ เราจะนำในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ มาทำการวัดที่แตกต่างกัน โดยใช้เวอร์เนีย ศูนย์จุดศูนย์สอง และ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาพิจารณาในของค่าพิสัยนะครับ โดยลักษณะของใบตรวจสอบก็จะเป็นดังนี้ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการจัดทำแผนภูมิค่าเฉลี่ย และค่าพิสัยทั้งทั้ง สาม จุดสำคัญดังนี้นะครับ จุดวัดที่ หนึ่ง ครับ จุด A จุดวัดที่ หก จุด F และจุดวัดที่ เจ็ด จุด G นะครับ จะทำเอ่อ x bar R chart ดังนี้ครับ เราจะคำนวณตามสูตรที่เราได้รับมานะครับ จะเป็นสูตรตามนี้เลยนะครับ จากการคำนวณนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าค่า x bar R chart ก็จะปรากฏดังนี้นะครับ จะมีค่า ซี พี ซี พี เค ของ เอ็น สี่ เค ยี่สิบห้า นะครับ ค่าความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ มีค่า ซี พี ซี พี เค อยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง ค่า ซี พี อยู่ที่ สามจุดสองสี่ ครับ ในส่วนของค่า เอ็น ห้า เค ยี่สิบ นะครับ จะมี ซี พี เค อยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง แล้วก็ค่า ซี พี อยู่ที่ สามจุดสองสี่ ครับ เอ็น สิบ เค สิบ นะครับ ค่า ซี พี เค อยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก ค่า ซี พี อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า ครับ
ค่ะ ในส่วนการจัดทำแผนภูมิค่าเฉลี่ยและเบี่ยงเบนมาตรฐานทั้ง สาม จุดนะคะ เครื่องมือวัดชิ้นงานที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ แผนภูมิเบี่ยงเบนมาตรฐานจุดที่ หนึ่ง เอ นะคะ ความวัด เครื่องมือวัด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ กราฟมีการเปลี่ยนแปลงระดับ จึงทำให้มีการ จึงทำให้กระบวนการอยู่ในสภาวะไม่เสถียรค่ะ ค่าเฉลี่ยนะคะ กราฟมีการเปลี่ยนแปลงระดับกลาง แต่ยังมีบางส่วนเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด แต่ยังถือว่ายอมรับได้ค่ะ จุดวัดที่ เจ็ด จี นะคะ ค่าความวัด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่าเฉลี่ย กราฟมีการเปลี่ยนแปลงระดับกลาง แต่ยังมีบางช่วงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ กราฟเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงระดับจึงทำให้กระบวนการอยู่ในสภาวะไม่เสถียรค่ะ จุดวัดที่มีความสำคัญหนึ่งจุดนะคะ ในการวัดอุปกรณ์ที่สองนะคะ ขนาดชิ้นงานความหนา เอ็น สี่ เค ยี่สิบห้า ความวัดละเอียด ศูนย์จุดศูนย์สอง แผนภูมิค่าเฉลี่ยกราฟมีการเปลี่ยนแปลงระดับอย่างทันทีทันใด ซึ่งกระบวนการอยู่ในสภาวะไม่เสถียรค่ะ กราฟเบี่ยงเบนมาตรฐาน กราฟมีการเปลี่ยนแปลงระดับจึงทำให้กระบวนการอยู่ในสภาวะไม่เสถียรเช่นกันค่ะ
ในส่วนการจัดทำของแผนภูมิ X by เอ็ม อาร์ ครับหรือค่า moving rate นะครับ เราทำการออกแบบตารางดังนี้นะครับผมโดยช่องแรกจะเป็นจำนวนชิ้นงานครับ เราจะกำหนดไว้ว่า ยี่สิบห้า ตัวนะครับผมช่องที่สองนะครับคือขนาดการวัดนะครับผม ช่องที่สามคือคำนวณ เอ็ม อาร์ นะครับ โดยการเอาตัวที่หนึ่งตัวที่สองมาลบกันจะได้ช่องนี้นะครับผม อันนี้สูตรสูตรหาค่า ยู ซี แอล ซี แอล และ แอล ซี แอล นะครับของแผนภูมิพิสัยเคลื่อนที่นะครับ นี่ของ X bar ครับ ถ้าได้สูตรแล้วจะมาทำนำทำมาพลอตกราฟนะครับ กราฟ X X chart จะได้ดังนี้นะครับผม กราฟ เอ็ม อาร์ chart จะได้ดังนี้นะครับ นี่นี่คือกราฟที่ได้จากการกด Minitab นะครับผม ตัวอย่างค่า ซี พี ซี พี เค นะครับของแผนภูมิงานนะครับผม เราจะคำนวณหา Sigma ประมาณค่านะครับ หาค่า ซี พี ซี พี เค ซี แอล ซี พี ยู นะครับผม นี่คือ Sigma เอส ที นะครับ หรือ Short Term นะครับผม เราคำนวณหาหา ซี พี ซี พี เค นะครับผม นี่คือตารางที่ได้จาก Excel นะครับนี่กำหนดเป็น เอ็น หนึ่ง เค ยี่สิบห้า นะครับผม เราจะได้กดในนี้แท็บจะได้กราฟดังนี้นะครับ โดยค่า ซี พี ซี พี เค นะครับ จะตรงกันนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่เจ็ด นะครับผม
P คงที่ P ไม่คงที่เฉลี่ย แผนภูมิควบคุมจำนวนของเสีย N P ฉากนะคะ ค่าคงที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับเล็กน้อย แต่ถือว่ายังยอมรับได้ค่ะ N ไม่คงที่พิจารณา แผนภูมิมีการเปลี่ยนแปลงระดับ จึงทำให้กระบวนการอยู่ในสภาวะไม่เสถียรค่ะ ส่วน N เฉลี่ยจุดที่อยู่เหนือเส้นควบคุมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงระดับจึงทำให้อยู่ในสภาวะไม่เสถียรเช่นกันค่ะ C ฉากนะคะ การตรวจต่อการตรวจสอบตำหนิชิ้นงานนะคะจำนวน ยี่สิบสาม วัน วันละ สิบ ตัวอย่างได้ข้อมูลดังตารางค่ะ และนำข้อมูลในตารางนะคะ มาคำนวณใน Minitab และ Excel ได้กราฟดังนี้ค่ะ U ฉากนะคะ การตรวจสอบรอยตำหนิชิ้นงานนะคะจำนวน ยี่สิบสาม วัน วันละ สิบ ตัวอย่างได้ข้อมูลตามนี้ค่ะ และนำข้อมูลในตารางนะคะ มาคำนวณใน Minitab และ Excel และได้ดังกราฟค่ะ
ในส่วนการคำนวณวิเคราะห์ เอ็ม เอส เอ นะครับผม เราจะนำค่ามาใส่ตารางนะครับ โดยเราจะวัดสาม สาม สามเหมือนนะครับผม เราจะนำค่าตรงนี้ครับผม นำค่ามาใส่ปุ๊บ เราจะกดสูตร average นะครับ ค่าจะออกตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะทำการกดแนวตั้งครับ ค่าจะออกตรงนี้ครับ และนี่คือหาค่า length นะครับ ใช้สูตร max ลบ min นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ หรือหาค่าพิเศษนะครับผม แต่แล้วกดค่า average มาตรงนี้นะครับผม นี่คือการคำนวณเนี่ย เราจะคำนวณหาค่า อี วี เอ วี จี อาร์ อาร์ พี วี ที วี เปอร์เซ็นต์ อี วี เปอร์เซ็นต์ เอ วี เปอร์เซ็นต์ จี อาร์ อาร์ เปอร์เซ็นต์ พี วี เอ็น ดี ซี นะครับ นี่คือกราฟที่ได้จาก Excel นะครับ ในการกรอกค่านะครับ นั้นเราจะได้ไปนำไปกด Minitab ต่อนะครับ เราจะได้กราฟดังนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟเหมือนกันนะครับผม นี่คือตารางที่ได้จาก Minitab นะครับผม เราจะดูที่ค่า จี อาร์ อาร์ นะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองสาม นะครับ ตามที่กำหนดครับ
ต่อไปเป็นระบบการชักตัวอย่าง เอ็ม ไอ แอล เอส ซี ดี หนึ่งศูนย์ห้า อี นะครับ เป็นการชักตัวอย่างในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกคิดค้นโดยกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อใช้ความตรวจสอบความบกพร่องของในการตัดสินใจในคุณภาพดีหรือเสียครับ แผนการใช้ตัวอย่างเพื่อการยอมรับเชิงเดี่ยวแบบปกตินะครับ จะนิยมใช้ในการตรวจสอบชิ้นงานแบบปกตินะครับ ไม่มีความผิดพลาดมากครับ แผนการใช้ตัวอย่างเพื่อการยอมรับแบบเคร่งครัดนะครับ จะใช้ตรวจสอบชิ้นงานที่มีความเสี่ยง แผนการ ชักตัวอย่างเพื่อยอมรับเชิงเดี่ยวแบบผ่อนคลายนะครับ จะใช้ตรวจสอบชิ้นงานที่มีความเสี่ยง แล้วก็จะใช้หา ใช้ใช้หาการยอมรับชิ้นงานในชิ้นงานที่มีความเสี่ยงนะครับ นี่เป็นอักษรสำหรับการใช้ ชักตัวอย่างนะครับ ขนาดของล็อตจะอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะครับล็อตหรือบีชนะครับ ระดับการตรวจสอบพิเศษจะเป็น เอส หนึ่ง ถึง เอส สี่ นะครับ จะใช้เป็นตัวอักษรนะครับ ระดับการตรวจสอบ ระดับที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วนมากจะนิยมตรวจสอบระดับที่สองนะครับ เป็นระดับปกติครับ ตัวอย่างการใช้งาน เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ เป็นการชักตัวอย่างครับ โดย จะมี ชิ้นงานที่ผลิตอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวสีดำนะครับ แล้วก็รหัสโค้ดโค้ด เอ็ม แอล นะครับ ส่วนมากจะใช้ M กับ L นะครับ แล้วก็ตัวอย่างการสุ่มนะครับ จะเป็นชิ้นงาน เอ็น จี นะครับ ที่อยู่สีดำฝั่งขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการยอมรับเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการที่ไม่ยอมรับชิ้นงานอยู่ที่ หนึ่งการสุ่มตัวอย่างครับ อันนี้จะเป็นการสุ่มตัวอย่างเชิงเดี่ยว แล้วก็แบบปกติ แล้วก็แบบเข้มงวดและแบบผ่อนคลายนะครับ จะไล่จากซ้ายมาขวานะครับ ในการสุ่มตัวอย่างทั้งหมดของชิ้นงานของพวกเรานะครับ กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ